สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีโกสนคัดฟอร์มพิเศษฟอร์มพุ่มฟอร์มสวยสีสวยราคาสบายกระเป๋านะผมถือว่าเป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะผมราคากระถางละสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมปาล์มแนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะผมแนะนำให้ดูไปทีละต้นทีละต้นนะผมปาล์มขอบอกเลยว่าสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ อย่างต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าดาราจันทร์นะผมไม้ใบกลมกัดสีชมพูสวยๆละมุนสวยงามแบบนี้เลยนะผมนี่ครับมีชื่อว่าดาราจันทร์นะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาทส่งฟรีนะผมถือว่าเป็นโปรโมชั่นเลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมดาราจันทร์นะผมนี่ครับดูสีชัดๆนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะผมดาราจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโรป้านะผมนี่ครับสองช่อนะผมกัดสีสวยกัดลายสวยนะผมยอดเดินดีมากเป็นฟอร์มที่สวยงามมาก ความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรได้เลยขอบอกว่าสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ยูโรป้านะผมสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะผมหลายช่อทรงพุ่มพร้อมตั้งโชว์เลยความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรได้เลยนะผมยอดเดินดีมากฟอร์มสวยมากนะครับผมนี่ครับกัดสีสวยๆเลยนะผมต้นนี้ตวงเงินนะผมฟอร์มพร้อมตั้งโชว์พร้อมเฉิดฉายเลยนะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ตวงเงินนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะผมสายรุ้งสยามถ้าเลี้ยงดีๆสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แต่แนะนำให้คุณลูกค้าค่อยๆขยับออกแดดนะผมแล้วน้องจะอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้เลยนะผม สายรุ้งสยามต้นนี้นะผมพุ่มใหญ่พร้อมตั้งโชว์เลยมีหลายช่อเลยนะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้สายรุ้งสยามนะผมฟอร์มใหญ่มากสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะผมนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยช่อเยอะนะผมช่อเยอะมากนะผมฟอร์มสวยๆฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยใบกลมกัดสีแดงเข้มนะผมมีชื่อว่าร่มเกล้านะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมร่มเกล้านะผมสองร้อยส่งฟรีนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้ หนึ่ง ห้าหกหกเก้า นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะผมทรงพุ่มใหญ่มากนะผมต้นนี้ปาล์มแนะนำให้คุณลูกค้าเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมจะเป็นกระถางสีขาวสีน้ำตาลหรือสีน้ำเงินก็ได้นะผมสวยมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะผมสองร้อยส่งฟรีนะผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ฟอร์มพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะผมท่าช้างต้นนี้มีหลายช่อเลยเป็นลักษณะฟอร์มพุ่มนะผมท่าช้างคัดมากี่ต้นกี่ต้นก็ไม่เคยพอคุณลูกค้าเลยเป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะผมต้นนี้ฟอร์มพุ่มสามช่อกัดสีสวยนะผมต้นนี้ท่าช้างนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคอุดมทรัพย์นะผมหลายกิ่งหลายช่อทรงพุ่มกัดสีสวยฟอร์มใหญ่ๆพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมต้นนี้โชคอุดมทรัพย์นะผมคลิปอาจจะยาวหน่อยนะผมเพราะว่ามีไม้มาให้เลือกเยอะเลยนะผมแนะนำว่าอย่ากอคลิปนะผมต้นนี้โชคอุดมทรัพย์นะผมสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะผมต้นนี้หลายกิ่งหลายช่อนะผมปลายใบบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยยอดเดินดีกัดสีสวยพร้อมตั้งโชว์เลยนะผมต้นนี้มณีนพรัตน์นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับรีบ เอฟ รีบเก็บกันได้เลยไม้กำลังสวยไม้กำลังโตเลยนะผมพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะมากสวยมากต้นนี้คือต้นใหญ่นะครับผมกัดสีสวยนะผมนี่ครับสวยมากนะผมต้นนี้จตุรพักษ์พิมานนะผมราคาก็สองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผม จตุรพักษ์พิมานนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าพระนะผมหลายกิ่งหลายช่อทรงพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะผมนี่ครับท่าพระนะผมกัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามฟอร์มพุ่มพร้อมตั้งโชว์นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ท่าพระนะผมนี่ครับฟอร์มพุ่มใหญ่มากนะผม ท่าพระนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าราศีเมษนะผมความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้เลยสามช่อยอดเดินดีฟอร์มสวยงามมากนะผมต้นนี้ราศีเมษนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมราคาก็สองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะผมถือว่าเป็นราคาโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าเลยนะผมรีบ เอฟ รีบเก็บได้เลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นนี้ราศีเมษนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้หลายกิ่งหลายช่อนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วเพทายนะผมใบกลมเล็กกัดสีชมพูเข้มสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากแล้วก็ฟอร์มสวยงามมากนะผมต้นนี้แก้วเพทายนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีบุตรสลินนะผมความสูงของต้นนี้นี่เกือบเจ็ดสิบเซนติเมตรเกือบเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยนะผมหลายกิ่งหลายช่อใบกลมกัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้สีบุตรสลินนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับสูงมากสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า อุดมสุขนะผมไม้ที่สวยงามตลอดกาลขายดีมากนะผมไม่เคยพอคุณลูกค้าเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ที่สวยงามมากคุณลูกค้านิยมเอาไปประดับบ้านนะผมหรือว่าจัดสวนนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอุดมสุขนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมสวยมากต้นนี้นะผมอุดมสุขนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะผม สูงมากนะผมต้นนี้เกือบหกสิบเซนติเมตรได้เลยนะผมสูงมากใหญ่มากนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ท่าวาสุกรีนะผมสูงและใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหแดงได้ใจเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าแดงมงคลนะผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะผมฟอร์มแบบพร้อมตั้งโชว์เลยแนะนำให้เปลี่ยนใส่กระถางสีขาวไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะผมนี่ครับฟอร์มจะสวยงามมากนะผมต้นนี้แดงมงคลนะผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกใหญ่นะผมสามช่อใบกลมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้บางกอกใหญ่นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับสวยงามมากนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะผมหนึ่งโอ้โหนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากแล้วก็ช่อใหญ่มากนะผมยอดเดินดีมากนะผมต้นไม้แต่ละต้นคือต้นใหญ่ช่อเยอะนะผมกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับต้นนี้สยามนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับสวยมากนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมราคาโปรโมชั่นนะผมกระถางละสองร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ